เวลาสัตว์ป่าหรือว่าอะไรเดินเข้ามาสัตว์ป่าไอ้พวกหนูกระรอกนะครับทุกคนนี่แบบนี้ให้มันเป็นวงกลมๆนะครับทุกคนแล้วก็มันจะชนกับไอ้ลิ้นข้างในเนี่ยทุกคนเนี่ยลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ปึ๊ด โอ๊ย มันจิ้มไม่ได้ ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ก็คือเลยมันก็จะติดเลยแน่นเลยทุกคน นี่ เห็นไหม กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันที่ไร่นาอีกแล้วทุกคนคือวันนี้คือ ผมมีแก๊ง2คนนะครับวันนี้คือเนี่ยไปซัดถั่วอยู่ในข้างในนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำกับดักหนูนะทุกคนดูกันว่าเราจะทำจับตายยังไงหรือว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะใช้แค่เชือกแล้วก็เป็นกองไม้ไผ่อยู่ข้างบนนู้นนะครับตรงที่เราไปทำไอ้ ห้างไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไอ้2คนนี้ขึ้นไปกันเดี๋ยวให้เขาเป็นผู้ช่วยนะครับคนเดียวน่าจะไม่ไหวแล้วแล้วก็วันนี้เราแค่จะมาทำไอ้พวกกับดักหนูเฉยๆนะครับทุกคนดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคไปทุกคน มา ไปเลย ไปเก็บถั่วอยู่ <laughs> โอเค let's go โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปถึงที่มันจะเป็น ไอ้พวกกองไม้ไผ่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ไผ่กันเมื่อกี้คือผมแอบไปเลยไปนิดนึงนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ทุกคนดูกันว่าเราจะเอาประมาณกี่ชุดกี่กระบอกนะทุกคนฝั่งน้องต้นมีคนถ่ายดู โอเคเดี๋ยวเราจะไป เลยไม้ไผ่กันทุกคน ไปแล้ว นี่นะทุกคนได้มาแล้วประมาณนี้โอ้ข้างบนดูเหมือนจะ มีอะไรกินไปแล้วทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไร นี่ประมาณนี้ดูกันจะได้กี่กระบอกนะเราจะทำสไตล์แบบไหนหรือว่ายังไงเราจะมาเลยทุกคนการเป็นท่อนๆนะครับ โอเค let's go ตอนนี้นะครับทุกคนนี่เราก็กลับมาถึงกันที่ กระท่อมไร่นาของเรานะครับทุกคนดู แบกไม้ไผ่มาคนละกระบอก <laughs> คือ เราจะมาทำกับดักหนูกันทุกคนเมื่อกี้คือเราขึ้นไปตัด ไม้ไผ่บนยอดเขานู่นนะครับทุกคนนี่ยอดนู้นเลย เดินมาโคตรไกลนะทุกคนคือเราเดินขึ้นไปนู่นจริงๆครับแล้วก็เดินกลับมา เดี๋ยวดูกันว่ากับดักของเราหน้าตาจะยังไงบ้างเหนื่อยมากทุกคน ขอพักก่อนนะครับโอ้ ขั้นตอนแรกนะครับทุกคนเราก็จะทำกันเลยตรงนี้นะครับทุกคนนี่ตรงกลางนี้ก่อนเอามาเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง โอเค ไป นี่นะครับทุกคน หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนมองภาพออกใช่ไหม แล้วก็เราจะทำแบบนี้ ให้ข้างหลังตูดมันปิดบางอันก็อาจจะเปิดนะทุกคนแต่ไม่เป็นไร ทำทุกอันนะครับทุกคนให้มันได้ลักษณะแบบเป็นแก้วแบบนี้ ทุกอัน นี่นะครับทุกคนลักษณะที่เราเจาะไปก็คือ ตอนแรกไม้ไผ่เนี่ยกระบอกไม้ไผ่มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่หน้าตามันแบบนี้นะครับ นี่ เราก็จะทำการเจาะแบบไหนคือ ตรงเดียวกันแล้วก็มันจะมีเขาเรียกเป็นลายจุดที่มันปิดไว้ทุกคน จะเรียกเป็นว่าจุดปิดแล้วกันนะครับทุกคนจุดปิดมันจะอยู่ในเนี่ยวงเนี้ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะทำการเจาะรูใน ทางเดียวกันคือด้านหน้านี้คือเราเจาะเล็กๆเล็กๆก็ได้นะครับทุกคนไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้นะครับเล็กๆก็พอตรงกลางนี่คือให้มันใหญ่ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนเนี่ยสัก1 นิ้วแบบนี้นะประมาณนี้แล้วก็ด้านหลังนี่คือ ทำยังไงก็ได้ทุกคนให้เราสอดเนี่ยไม้แบบนี้ได้ทุกคนคือไม้คือประมาณนี้นะครับทุกคนเราจะทำการซอยอยู่ฝั่งนู้นไอ้ข้างหลังน้องคนนู้นนะครับนี่ให้เขาดูหน่อยแต่ประมาณนี้แล้วก็ คือ เราดูกันว่าไม้เราจะโค้งได้นี่คือองศาประมาณไหนนะครับทุกคนว่ามันจะไม้ไผ่เรานะครับมันจะนุ่มประมาณไหนถ้ามันกว้างแล้วก็มันใหญ่แบบนี้นะครับมันก็งอ ลำบากหน่อยนะครับทุกคนให้มันแบบเด้นๆพอดีคือเอาสักประมาณนี้ทุกคนเราก็น่าจะกะเอาได้นะครับส่วนตัวผมเอาประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ก็คือ แล้วก็ความยาวประมาณไหนก็คือประมาณสัก1 ศอก 1 ศอกครึ่งนะครับ1 ศอกก็ได้แล้วครับมันแล้วแต่ความบางของไม้ไผ่นะครับทุกคนแล้วก็ทำการเจาะรูใน ไม้ไผ่ กระบอกไม้ไผ่เนี่ยรูตาลอยู่ตรงนี้นะครับรูกลางให้มันใหญ่สุดนะครับทุกคนส่วนไอ้2รูนี้คือให้มันรูด้านล่างสุดเมื่อกี้คือให้มันสอดอันนี้ได้ก็พอนะครับทุกคนเอาให้มันแน่นแต่ถ้ามันไม่แน่นก็มีวิธีนะครับ แต่รูด้านหลังที่ผมบอกว่าจะใส่ไม้นี้ไปก็คือเราจะทำการเจาะ2ด้านทุกคนแค่นี้ นี่ง่ายๆคือด้านหน้า3ก็คือด้านหลังอีก1แค่นี้นะครับทุกคนหน้าตามันคือแบบไม่ถนัดให้มันดีนะครับทุกคนอย่าทำให้มันดีเกินไปเพราะว่าถ้าเราทำให้มันดีสัตว์ป่าเขารู้นะครับทุกคนเขาอาจจะมองว่ามันเป็นแบบมันคล้ายๆเหมือนกับดักไม่ใช่กับมันไม่ใช่ที่ที่มันจะมากินอาหารนะครับก็คือเราทำไว้แบบนี้ดีกว่าให้มันเหมือนธรรมชาติที่สุดนะครับอย่าเน้นความสวยนะครับทุกคนในป่าในเขาทำแบบเน้นที่ว่าแบบมันจะโดนจริงๆคือเราล่อมันได้จริงๆประมาณนั้นนะครับทุกคนจากนั้นก็คือ อันนี้คือผมวัดแล้วก็คือเชือกเมื่อกี้นะครับทุกคนผมวัดแล้วก็คือผมก็ตั้งไว้แล้วนะครับแต่ในนี้ผมจะ ให้ทุกคนดูกันว่าเราเข้าหาเชือกนะทุกคนเชือกที่ซื้อมาแบบเอาให้มันแข็งแรงก่อนสไตล์แบบว่าพวกเบ็ดตกปลาเบ็ดตก สไตล์แบบพวกเบ็ดตกปลานะครับทุกคนแบบเชือกที่มันแข็งแรงนะครับแต่เชือกนี้คือมันก็เป็นเชือกได้ธรรมดานะครับแต่ได้ที่แข็งแรงนะครับได้นี่คือโอ้โหได้อะไรไม่รู้เหมือนกันแข็งแรงมากนี่ซื้อมาอยู่นี่นะครับ นี่ก็เป็น โค้งเหมือนกันทุกคน แล้วก็ เราก็จะทำการใส่ใน เจาะ2รู ใน3รูนี้คือเราเจาะเข้าไปใช่ไหมเราจะใส่ในด้าน3รูนะครับไม่ใช่ด้านหลัง1รูแบบนี้นะไม่ใช่นะครับคือด้าน3รูนะครับแบบนี้ปุ๊บมันหลวมใช่ไหมทุกคนคือเราหาอะไรก็ได้ที่สามารถแงะแล้วก็ทำให้มันแน่นนะครับหาไม้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับส่วนตัวผมนี่ให้มันเลยไปนิดนึงนะครับทุกคนให้มันออกตูดไปสักเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เป็นไรครับ เราวางบนดินนะครับไม่ใช่วางบนไอหินอะไรนะครับถึงว่าบนหินก็คือเราก็น่าจะมีวิธีแหละครับทุกคนทำให้มันลอยขึ้นนิดนึงนะครับประมาณนั้น นี่ทำให้มันแน่นๆนะครับทุกคน ส่วนตัวผมก็ใช้แบบนี้เลยทุกคนนี่แน่นแล้วนะครับ นี่แน่นจัดนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการวัดทุกคนว่าเราจะเอาเชือกประมาณไหนนี่เราก็ งอหัวให้มันลงแบบนี่ ประมาณแบบว่าให้มันลงแบบว่าสามารถ สไตล์ L ทุกคนไซส์ L ก็พอนี่ประมาณนี้ทุกคนไซส์ L นะครับ นี่ให้มันลงด้านประมาณนี้แล้วก็ ทำการ ไปตัดไอ้กิ่งไม้ไม่ใช่ไม้เล็กๆนะครับทุกคน ไม้เล็กๆครับทุกคนให้มันหน้าตา แล้วก็ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนคือ ตรงนี้เราจะทำเป็นไซส์ L ทุกคนเห็นไหมสไตล์ L นะครับนี่ประมาณนี้แค่นี้แหละนะครับทุกคนแล้วก็คือทำร่องไว้ให้เราผูกเชือกไว้เล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ด้วยทุกคน แล้วก็เราก็ทำการวัดคือ ดึงยังไงเข้าได้ให้มันดึงไปลงๆนะครับทุกคนดึงไปลงแบบนี้ก็คือให้มันตรงนะครับนี่เส้นนี้ก็คือตรงแล้วก็คือตรงกับไม้ไผ่ที่เราอันนี้มันจะพอดีทุกคนมันจะมีความแรงแบบว่าพอดีเลยทุกคนนี่ไซส์ L เห็นไหมคืออันนี้ตรงแล้วก็ด้านล่างก็คือตรงประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็เราก็ทำการ แขวน ไม้นี้ไซส์ L นี่ทุกคนแขวนไว้ตรงนี้นะครับนี่ โอ้ นี่แขวนไว้แล้วก็ให้มันมีแบบร่องเห็นไหมทุกคนให้มันเหลือพื้นที่ไว้ให้มันโดดขึ้นทุกคนเข้าใจนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูภาพกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ได้ของเราก็คือนี่ได้ประมาณนี้เห็นไหมลงไปยาวก็คือความตึงตึงมากทุกคนแล้วก็ ข้างหน้าได้นี่คือเราก็ทำเป็นแค่วงกลมแบบนี้เรามัดยังไงก็ได้ให้มันปีไม่ให้มันเป็นวงกลมๆแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็ทำการใส่ในรูด้านหน้าสุดนะครับวงกลมนี้นี่ก็คือใส่ไปแบบนี้เลย นี่นะครับทุกคนแล้วก็ทำการดึงเล็กๆน้อยๆดึงให้มันเป็นทรงนะครับทุกคน ให้มันแบบอยู่ติดได้กับอันนี้ไม้ไผ่ที่สุดนะครับทุกคนให้มันแบบเป็นกลมๆแบบนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมนี่ได้เราเห็นไหมข้างในนี่คือ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมทุกคนได้เราข้างในนี่คือแบบวงกลมเลยเห็นไหมคือ ให้มันแบบ ไม่ได้โดนหรือว่าไม่ได้เป็นแบบบี้บิวเบี้ยวแบบนี้ทุกคนก็คือทำให้แบบ วงกลมที่สุดนะครับแบบนี้นะครับเวลาสัตว์ป่าเข้าไปเห็นไหมด้านในนี่มันจะมีลิ้นมันอยู่ทุกคน ลิ้นมันแบบจะลงมานิดนึงส่วนตัวของผมนี่น่าจะสั้นเกินไปเหมือนกันนิดนึงนะทุกคนคือทำให้มันยาวไปนิดนึงนะครับทำให้มันยาวขึ้นนิดนึงแล้วก็เวลาหนูอะไรหรือว่ากระรอกเดินมานะครับก็ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เวลาเขาเดินไปปุ๊บคือเขาต้องชนแน่นอนทุกคนคือด้านในเนี่ยคือชนแน่นอนครับแล้วก็เราก็ทำการวางอาหารไว้นะครับล่อมันอาหารนะวางให้ด้านล่างสุดนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็คือเวลาสัตว์ป่าหรือว่าอะไรเดินมานะครับเมื่อกี้คือมันหลุดไปนะครับทุกคนเราก็เลยมาตั้งใหม่นะครับนี่ก็รูมันจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาสัตว์ป่าหรือว่าอะไรเดินเข้ามาสัตว์ป่าไอ้พวกหนูกระรอกนะครับทุกคนนี่มันจะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหมด้านบนนี่คือโล่งเลยนะทุกคน แล้วก็ด้านในนี่คือโอ้โหขยับไปขยับมา ได้มันขยับไปหมดแล้วทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะไปตั้งใหม่นี่แบบนี้ให้มันเป็นวงกลมๆนะครับทุกคนแล้วก็มันจะชนกับไอ้ลิ้นข้างในเนี่ยทุกคนเนี่ยลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ปึ๊ด โอ๊ย มันจิ้มไม่ได้ ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ก็คือเลยมันก็จะติดเลยแน่นเลยทุกคน นี่ เห็นไหม นี่นะครับประมาณนี้ทุกคน นี่เราต้องทำดีๆนะครับทุกคนจุดนี้สำคัญนะครับ เวลาโดนก็อาจจะโดนคอหรือว่าโดนตรงบริเวณท้องหรือไม่ใช่ก็คือขาหลังตรงนี้นะครับทุกคนตรงเอวนะครับจะประมาณทุกคนเดี๋ยวเราจะทำกันแบบนี้ เราจะทำแบบนี้ทุกอันดูกันว่าเราจะได้กี่อันนะครับคืนนี้ โอเค จะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่จะไปดักยังไงเดี๋ยวให้ทุกคนดูกันนะครับรอดูครับ โอ้ทุกคนครับใกล้จะมืดแล้วนะครับทุกคนนี่คือเราทำได้ประมาณก็ หลายชุดแล้วเหมือนกันทุกคนนี่นะครับนี่4 5 6ชุดได้อยู่นะครับนี่กระบองไม้ไผ่อยู่นู่นนะครับนี่ก็ทำกันเลยอยู่2คน นี่มืดตึ๊บตื้อเลยทุกคนเฮ้ยเหนื่อยมาก แต่ก็ไม่เป็นไรเราจะทำกันต่อนะครับทุกคนดูกันคลิปที่ว่าเราจะไปดักกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วแหละเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปดักพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้กัน จะประมาณนี้ทุกคนโอเคเจอกัน